มาสงฆ์ามาส่งปอมิปิน้องเฮากุกกกุกนขค่มาสงฆ์ขค่ะแนะนำตัวค่ะแจกคูเมืองดีืเตมออกมาหลัดในรองอันตีเอาเต้นเมื่อไต้ตีเฮิรนนั่นค่ะเพราะว่าปอมิปิน้องเขาซื้อเต้นเมื่อใต้ตีเฮิรน <c oughs> นะเฮิร์ตอไต้นีน่ยเขาเจา้าลัดว่า คำผู้ไล่ชุดตองเนชุดตองจังหือดเนี่เนาะชุดตองจังหือในไล่ชุดตองมาค่ะเนาะเอ่อเฮ็ดจังไหนเขาปอดไตเมื่อเฮาเมื่อไตตีเฮินนะพอเอาเมื่อไตตีเฮินเฮาก็ไตกำโตนเนยเมื่อไตตัวหนึ่งมาพกไตตัวหนึ่งเมื่อไตหนึ่งตัวหนึ่งวันไตหนึ่งตัวก็ค่ะนะหนึ่งวันไตหนึ่งตัวก็ไตวันตัวบันตัวนะไตหนึ่งวันหนึ่งตัวนะ นายไตก็เขาคาสือกอบตินังเฮอาบนำเฮปุดโคเลี้ยงเหมอเฮเฮเธอตัวเฮาหมดเสือพดตัวเฮ้ามดเสือยหอมเอานเฮาจงไกลมาไต้เตียนพอเฮามาไต้เตียนเฮาก็สื่อกอบตินังเฮแล้วก็เอาเตียนเฮาอันทางแฮนไว้มีเตียนหอมสามตน พายองแต่งสามต้นเห้าก็หมอกเทสามลงน้ำกัดเทกอกหนึ่งเฮาข่ะติดแต่เตียนเฮาขะมาตึงเก่าวไว้กันเนี่ยตึงเก่าวัยค่ะสาธุเจ้าสาธุสาธุสาธุค่ะเขาฉะเมืองดีเกิดวันเกิดสปเตอาชากเลยกัน่ายก้าน่ายหนึ่งในเนาะแต่เตี้ยนดูดดันพระเป็นเจ้าค่ะในกาปุงจำกะ เขาชื่อก้อนในเกิดวันในในว่าสามคำนะเขาชื่อว่าเพราะชื่อใจคำในก็เขาชื่อว่าใจคำเขาชื่อว่าใจคำเขาชื่อว่าใจคำขาเขาเกิดวันในขาเขาเกิดวันในขาเขาเกิดวันในขาในราชินีนะหลัดสามคำหลัดชื่อเขาสามคำหลัดอาชาเขาเห่หลัดชื่อเขาเห่หลัดวันเกิดเขาเห่เขาขาดเตะเต้นใน หเปลนจ้าไหนเจ้าไหนคาเปลนจ้าไหนเจ้าไหนคหากัลอาเกียวจ้าไหนค่หาัลพอนดีพ่อนดีเจ้าไหนจ้าไหนค่เนี่ยเขาขาย้อนชูเหยาจังไกไตค่ะเนาะเขาขายหลัดเขาเต้ยนในเลหูเหยวะย้อนสังเลเต้นย้อนฉังเลเต้นเนี่ยเขาไหูที่ปองให้กันเต้นในกองเปลนเต้นวิกจ่เนะเปลี่ยนเต้นวิกจ่ะอ้าเขาขาดเตเตนเนีเขาขาหลุดลัดวะ่อไวพระราเป็นเจ้านะไวพระราเป็นเจ้า อกันตอพระเป็นเจ้าขามชินฮานายเอากอิ i t p ิชอเสียวจังไกแตเตียนเกาแตตเตียนในก็เฮาก็ว่าย้อนปึงกรุงปรามีพระเป็นเจ้าพระปุกทธพระเป็นเจ้าย้อนกงย้อนปึงกุงปรามีพุกทธพระเป็นเจ้าพุกท่าเจ้าย้อนปึงกรุงพระเป็นเจ้าพุกทธาเจ้าย้อนปึงกรุงปรามีพระเป็นเจ้าพุกท่าเจ้าย้อนปึงกรุงปรามี ธรรมะเจ้าตาลธรรมเจ้าย้อนปึงกุ้งสังฆาเจ้าเจ้าสังฆาเจ้าเจ้าสังฆาอรียะสังฆาเจ้าตั้งเสงขาย้อนปึงกุ้งพระปึงกุ้งตาลปึงกุ้งสังฆาย้อนปึงกุ้งชาชมาเจ้าเกจูชาเตนชาอ้างชากัตตาชาเสวิกจาอ้างวิกจากัทาวิกจามันตามวิกจาเอขราวิกจาชาอียาวิกจาตั้งเสงิงชาเตนวิกจาตั้งเสงงชาอ้างวิกจาตั้งเสงิง ชา้ากถาตั้งสงเสามันตานตั้งสยงชส i าเชวิจจะอังวิจจะกถาวิจะมันตานวิจะเอขาราวิจะชาตุนับตั้งสยงเสาชมาจกิจูชสาชมาจตนคูปัรมเสาตติยาเสตัติยาเสจตุธาเสเป็นจมาเสคูชาปาเงาเกบคูเสปาปหกสิบคูเสปนาห้คูเสปะหลังเาชมาจกิจูชาชมาจตนคู หกิบปู่หมอเทาเก้าซิบปู่หมอคู่เจ้าปู่หลงวงเจ้าเมืงองย่องเจ้าปู่หลงวงเจ้าเก่งแสนสาธุสาธุสาธุปึงกุง้งพระเป็นเจา้าพระเป็นเจา้าเจาาา้เจาก็กาชันเจ้าก็นากรุงเจ้ากัสปะเจากกา้จากอตมะเจ้าอาริเมเตยะเจ้าพระเป็นเจ้าพุกท่าหาเจ้าเจ้าพระเป็นเจ้พาพุกท่ากอตมา เจ้าพระเป็นเจ้าเจ้าก็กรชันพระเป็นเจ้าเจ้าก็นากุงพระเป็นเจ้าเจ้าก็ชัปปะพระเป็นเจ้าเจ้าก็ธมะพระเป็นเจ้าเจ้าอาลีเมตยะพระเป็นเจ้าฮาสุปึงกุงพระเป็นเจ้าปึงกุงตาลาต่อเจ้าปึงกุงสังขาต่อเจ้าปึงกุงชาสมาเจ้เกจูปึงกุงแาลิบชาหายาตายแาลิบแฉหายาฉตายแายังชาอ่อนชาอีชาปีชานองชายาเชส ตองเล่ทองแปดหมื่นเชียงเขาเจ้ากกเจ้ากูปา้าคุณเจียสามสิบายสามเจา้าจุเดียจันตะคุณเดินคุณวันเขาเจา้าปึงกุ่งเจา้าคุณพีร้องสีเจา้จาเจ้าคุณพีพุ่งเหญ่ากามเหญ่เจ้าคุณพีเป้าสีนาเมืองคุณพีร้องปึงกุ๋งเจ้าคุณพีล้องตัตตาลัทธาวีลูลาก้าวิีูปักขาเจ้ากู้เวยละสาธุปึงกุ๋งเจา้ตะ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 า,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 จา,เ,า,าเจา้จาเป้า,าศาสนาห้าเฮง ปึงก mm. ุ้งเจ้าเป้ลเมืยต่อทาตเจดแปดหมื่นสี่เฮงปึงกุ้งเจ้าเป้ลเป็นอากาศทำต่อเป็นอากาศสามกองปึงกุ้งเจ้าเจ้าเมสุลสวัสดิปึงกุ้งเจ้าเมสุลสวัสดิปึงกุ้งเจ้าเมสุลสวัสดิสิบสองนางกูเจ้ากูตนกูมนกูปาขาชาชมาเจ้ากีจูชาชมาเจ้าตนคูเออเจ้าโปลงคำเหลียงเจ้าเจ้าปู่คำเหลียงเจ้าโปลงคำเหลียง เจ้าโปองคำเหลียงเจ้าหนอคำเหลียงเจ้าหมอกคำเหลียงเจ้าแสียงคำขอดเจ้าหลอดคำหือเจ้าแอมแคมเจ้าเป้เจ้าขุนแสงอุ้มติงเจ้าขุนยีกไกยคำเจ้าคู่เปยวป่องผ้าเจ้าจุ่มผ้าหูแสนเปิงชาชมาเจ้ากี้จูชาชมาเจ้าตุนคู่กูเจ้ากูป้าคาข้ากล่วะ่าไวชาปู่จอกันโตเจ้าเจ้าดีเจ้าทอดเจ้าแม่ตั้งมดตั้งสิงผีดีผีทัดผีแม่ตั้งมดตั้งสิงเจ้าขุนช้างสามเจ้าเจ้าขุนช้างจีว่า เจ้าขุนช้างเปียมมาเจ้าขุนช้างวิชานุสามเจ้ากูเจ้ากูป้าขะกะระวะไวชาปูเจอะกันโต้กูเจ้ากูป้าขะมาจอยมาแถมเก่าขะเก่าขะติดไเตินเฮออาจูอะไรเจ้าไหนเจ้าไหนขะเฮอพรอดีไใดเจ้าไหนเจ้าไหนขะเนี่ยเฮาขาดลัดรองลัดตั้งเฮวี่ยงจงใจไตนะพอเฮาขาดให้ไหนในหันอาจูขะนะพอเฮาขาดพอเฮาขาดจับไพ่เฮวียงก็อ่า ส้าทุชาธุชาทุให้หนกว่าเป็นในอ่ามันเหมือนเจ้าหนังเขา่ามเขาม่ามไ้ป่องข่าเขานะ่ะเพราะเข่าไมไ้ป่องข่าเขาเตี้ยนในก็ก้าตุแต่ว่ามันอาจูเดมมาถึงเขาอ่าเขาเขามีน้าก้าตักล้กนะับเขาเตะจอยเขาเจึงหือในเขาเขาเขาก็ม่ล้ามอะไร้น่ะเนาะเอาหลวกในมันน,นํานะตั้งหลูกลนในน้ำนะก็เพราะจะนั้นแหละเพราะเขาเตะใจเตีตยต้ยนเขาก็หรูว่ากามกับเฮเตืองเฮไวเฮจังไกไต อ่าตในก็อะไรจูนะไต่เตนไต่อัางไตดูด้านพระเป็นเจ้าไตต่อหน้าพระเป็นเจ้าก็ไล้ไต่ตีเผลนคู่ก็ไลนะอ่าไต่เตนไต่อัางในก็มันเป็นมิวถอดมิวเมียดฮักคารโลดเติงเติงต่ง,งไวัวัเจ้าจน้ำเจ้าลิ้นเจ้าวันเจ้าเมือง <c oughs> คุณเรือนขุนลาวขุณผลขุณลม คุณโดนขุนวันขุนช ah ja, e e ja, e ักเยาวตีเติงตึ่งเก่าเก่าวัไวัตึ่งเติงเก่าเก่าวัไวันางกะเฮาหมอชุดตองแขมเขมย้อนชุดแขมเขมจังไกไตไตเอาก็ขึ้นวัยเอานางสัมมาทิเฮนับมาเฮเพโกสูเฮหยัดน้ำเฮในชุดตองเอาดีดีวันที่เฮาไตเตียนเนี่ยอย่าไปนอนวันวันที่เฮาไตเตียนเนี่ยอย่าไปกินเนื้อวัวอย่าไปกินเนื้อกายนะวันที่เฮาไตเตียนเนี่ยอย่าอย่าไปอย่าไปกินเนื้อวัวอย่าไปกินเนื้อกายเอาก็อย่าไปนอนวันนะ ในวันนั้นเต่เผาเขาเลยเฮ็ดเป็นลองการงานวิกจะนะเขาเลยเฮ็ดการงานวิกจะเขาโกดูชัตตี้นุ่งโคบกโคขาวก็เลยนะนุ่งโคหังก็เลยนะไปกาห้ามใส่สีรัมนะสีรัมเนี่ยอย่าไปใส่ล่าล่นะใครใส่เชียงก็สีสีหังก็เลยใส่สีแรงในจุงบริษัทเนี่ก็เลยนะสีแรงก็เลยแห้งเลยใส่สีแรงในก็บอกว่าสลัดใต้เขาในสลัดใต้เขาอันก็ที่หนึ่งเน มันมันมันเจาะอาลามแรงครับอ๋อมันเจาะอาลามแรงมันชื่อว่าเจ้าโปลงคำเหลงนะครับว่าเจ้าโปลงเจ้าโปลงคำเหลงเนี่ยในเผื่นคู่เนี่ยมีอาลามเพิกอาลามแรงครับอ๋ออาลามเพิกอาลามแรงเหยาก็อันเจ้าโปลงคำแหลงเนีมันเอาแผ่นแหลงเนีมัดมวยเก่าห้องตัเชษครนะเจ้าโปลงคำแหลงเนีเป็นไตเขาครันเนี่ยหนุงโคไตหนุงกขนไตหนุ่เสือไตก้นก้อยเยอะเฮียก็เป็นฉลาดลงเป็นทองว่าเจ้าโปลงคำแหลง มันมีมวยเก่าค่ะมวยเก่าก็เยอะน่ะเอาแผ่นแดงในมัดมวยเก่าตัดเศษนะครับเปิดก็งห้องว่าเจ้าปอลงคําแหลงนะครับนะเจ้าปอลงคําแหลงในมีมวยเก่าเหยแก็เอาแผ่นแดงในมัดมวยเก่าไว้ค่ะนะก็แปลว่ามวยเก่าเยอะค่ะเนาะอ่าในก็เป็นเชือปืนลวงเจ้าปอลงคำแดงเหยแก็ลองไตเติ้ลไต่อ่างค่ะนะอ่ากำเนิดปอไตเติ้ลไต่อ่างในให้รอดกระทาจิงตามมนีสามเปลี่ยนค่ะนะรอดกระทาจิงตามมนีสามเปลี่ยน ให้รอดกถาจิงตามุนีสามเปี <temper> ่ยนอาลอดกถามตตาสุขสามเปี่ยนนะรอดกถามตตาสุขให้รอดสามเปี่ยนรอดกถามตตาสุขรอดสามเปี่ยนอ่ารอดกถาจอบปะเงินจอบประคำสามเปี่ยนลอดกถาจอบประเงินจอบประคำสามเปลี่ยนลอดกถาจอบปะเงินจอบประคำสามเปลี่ยนเราก็ขึ้นมารอดแทงทุกเทหิมามาทุกเทหิปีเอหิมามาปีเอหิสิเนหัมมามาสิเนหัมอองเตวลาจะสัปพะอิทิ ủi eh eh à xa chích tăng, pì ảm mạng, ehi hị ế hị Ảnh này xem là triết biển khánh ạ À, bố trái tiền thôi ạ Hết chương này khá, hà nạ chô À, xá thúc xá thúc ho, trình tạp mũ nị này Trình tạp này Ho tí hơn có hơn miệt Ho tí kiong có kiong miệt Ho tí tuấn may có tuấn may miệt Ná กถาสิงตามุนีเนี่ยแต้มไว้อจงเข้มนะหอที่เฮินก็เฮินเมียดหอที่จ่องก็จ้องเมียดหอที่ต้นไม้ก็ต้นไม่เมียดนะเพราะว่าหอสิงตามุนีเนี่ยอยู่ก็อะไรก็ไดไรค่ะอยู่ที่ต้นไม้ก็อยู่ไรค่ะอยู่ที่เฮินก็อยู่ไรอยู่ที่จ้องก็อยู่ไรอยู่ดีกินหวานก็เย็นช่ำช้ารดเพศรดหยันเพศกลางหยันกลางค่ะอ๋อดสกถาสิงตามุนีเฮิรัสามเปลี่ยนค่ะนะนะกถาสิงตามุนีเฮิรัสามเปลี่ยนอ่าเพราะรสกถาสิงตามุนีเนี่ย เขานางกอบสูงๆนะนางกอบสูงๆเพิ่นคู่เขาก็คัดพญาจามาเถกอบหน่อกล้วยหน่ออ้อยเฮหนึ่งแขนดีค่ะนะเพราะว่าพญาจามาตในเพิ่นท่องว่าลาจะมาดนะครับลาจะาบังวาคุณค่ะมัดในก็เพิ่นว่าเพิ่นมัดผีเหลม่มัดก้นเหลม่มัดนะเหล่มัดยุ่มย้ําน,นะครันนะเนาะ ภับจิงตามุนิ่า cầm kha hà trình tam muni hà ti pa li anh cả tha trình tam muni yata na miệt na mo ta sa pa ka wa to a la ha to samma sambu tha sa na mo ta sa pa samma sambu Cát tha, Muni, Yatana nam o. Ong na mo ananta ko tikapo sapanyu tinh nam xing tha ti xing to. Sapati vaya sangka mo so mana so mano haro xing to xing ta nam xing ta ti xing to. Phu mi pa te se xing ta ti xing to. เตเถปุเมราติจินตาติจิงโตสัตตลโลกํจินตาติจิงโตอกาสาโลกํจินตาติจิงโตสังฆารโลกํจินตาติจิงโตนามรูปํจินตาติจิงโตกุศลํอกุศลํอัพยากตํจินตาติจิงโตสุขํทุกขํอทุกขํอมสุขํจินตาติจิงโตเจตํเจตสิกํรูปํนิปานํจินตาติจิงโตเมกาปุกคารํภารํจินตาติจิงโต จานำจานังกรรมจิงตาติจริงโตอรหัตถํอรหัมเมกํจิงตาติจริงโตนิโรธํนิโรธะสมาปนํจิงตาติจริงโตสัทธาธัมมํสัทธาปจังคํจิงตาติจริงโตอาลียํอาทังคิกัมเมกํจิงตาติจริงโตจตูลอธัมมํจตาริอิธิปัตตานิจิงตาติจริงโตปฏิสัมภิทาเมโกจตาริปฏิสัมภิทาเมกานี้จิงตาติจริงโตอาลียเจโจจตตาอาลียเจโจจตาริอาลียเจจ จินตาติจิน no ฺโตอวิจาชุอวิจาภกิเยชุจินตาติจินฺโตวิมุตติญาณิชุจินตาติจินฺโตปุพฺพนิวาตาติปาจคุอชวคยญณิชุจินตาติจินฺโตโลกิยลกุตตรายณิชุจินตาติจินตาติจินฺโตกัปปลิกฬหริชุจินตาติจินฺโตปญฺญาธิธมฺมปรมทาธมเมชุจินตาติจินฺโตอิฏฺฐภาวปุมาเวชุจินตาติจินฺโต ပဉ္စကမကုနိစုဂျိန္ဒတေဂျိန္တောအပကပောကေစုဂျိန္ဒတေဂျိန္တောအတ္တိတနာကတပစ္စုပနိစုဂျိန္ဒတေဂျိန္တော၆ပါဇနာစိတေစုဂျိန္ဒတေဂျိန္တောဣတိနမနောဟာလီနာမဏိရတနံဝိယသဗ္ဗကမပူရနောကရုကာရဝတိဝါစေနာစေသယံတံဘဝရောသမ္မာသမ္ပုဒ္ဓေနတိသိတောအာယမန္တောဂျိန္ဒနာထေနဂျိန္ဒာမဏိယောနမတိအေချက်တံအာသနံတိထာတုတိထာ ติปายะติปายะวาสัยวาสัยตัตาตุตัตาตุสิงตามณียตนะนัมมัมปะริตุหุลุหุลุสวาหายะสวาหงหงสิงตามุนียตนะเมตการถาติข้อการถาสิงตามุนียตนะเมต အောင်နမောအနန္တကောတိကဘောသပိညုတညာနောသဗ္ဗံတိဝကณีစိန္ဒတိချင်းတေဈိန္တာနာထေနာဈိန္တာမနိယောမနောမာယချိတောအတုနာ วะระกูนาธัมโมสัพพกัมมปุราโนจัยตมณีปยสิโตปยวนโนปาวะโรติติภาวนาสโรสุกโตสัพพเวลีนัมนิพพานโนอกะระมรณนิวาระโนมัตตะเปญจานาติขายุโกสิทธิกาโรปุงยาวนโตมหาเตโชมหาลาโภมหายาสโภภะคะวะนโตติกฏาธัมมะเวตเนยภูโตอาริยะภะระ พาลัตวราัตธัมโมอายมันโตอนันตสัมมาสัมพุทโธเตสิโตวิสุทธิเทวะนราสาวะโพปาลามิชาวโลมหาเทวะวาลันปโตอิงตาเทวะมหาปยมามโหสวาโลพุงมิวะสุงตาโลเมนจูเชริกมานิเมคาโลอากาซาเทวะลุคาเทวะนาโกสุปันโรกันตโปจตุโลกาปะโรสุริโยจันติมานาคตา ພາລາກາヒມະວົນໂຕໄຊເນລຸປະປັດໂຕຈັກກະວະລາຊີດຸດທາຍョສັດຕະປະປັດໂຕເກງະຍາມຸນາອຈິລະວະຕິມະຫີຊະລາພູຈຳພູດໂກກະຕະໂປກະປະລຸໂຄສີຣິສະປຕະລິສິປາລິປາລິສັດຕາກໍສັດຕະນໂຕເອີລາວົນໂອຸປະສໂອຸພາໂຕສີລິງຕາໂຕເວປຸງລາ ပတ္တာဖသမနောဟာရောမနိရတနံဝိယအာယမန္တောဈိန္တာနသေနဈိန္တာမနိယောနမတိအေเจတံအာသနံတိထာတုတိထာတုတိပာယတိပယဝ సాయ ာဝ సాయ ာတတတုတတတုဈိန္တာမုနိယတနံမမ္ပရတုဟူလူဟူလူ Ciò ya Ciò ဟုန်ဟုန်သာဓုသာဓုသာဓု၄ပြန်ကသဈိန္တာမုနိ กถาจิงตามุนีหอตีเฮินก็เฮิ่นเมียดฮอตีจ้องก็จ้องเมียดฮอตีต้นไม้ก็ต้นไม่เมียดนะครับโอเพราะว่าอะไรหอกถาสิงตามุนีอยู่ในกุฏิค่ะอยู่ตีต้นไม้ก็เลยอยู่ตีเฮิ่นก็เลยอยู่ตี่จองก็เลยเอาหลฮหอกุววนกุวันค่ะเนาะตื่นมากลางหน้าฉีมองหายหอกลางคำเจ็ดมองแตเต้นความหายหอห่อหนึ่งวันสองปอกสองปอกปอนไหนักขันนาโจมันค่ะหันพรอดีมันขาอ กังเหาสีมองแห่งลรลูกว้พร,ะ,ระเนี่ยเพราะว่ามันมีถัดเลป้าค่ะถัดน้ำถัดลินถัดลมถัดไผ่ถัดสีปลายามสีมองกังเนื้อขุนช้างอ่าขุนช้างขุนชิกยาอยู่ในเมืองก้นว่าเพราะเผตื่นสีมองเนี่ยกู้สูดีเลยเป็นอ่าใบพระราะสีมองไรกู้สูงนำเลยเป้นสีมองในลูกไว้พระราะนะขุนช้างจีว่าขุนช้างเปียมมาขุนช้างวิชานุ เขาสามสามเจ้าเนี่ยคุณชังสามเจ้าเนี่ยพอสีมองในเขาตุกมีเมืองโกนเหรอครับนะพอหมอกหมอกม่องเนี่เขาเจ้าขึ้นขึ้นเมืองเมืองนิกปั่นนะก็ประจนันได้เราลูกใบสีม่องกลางเหงนือสีมองลูกไว้พลากลางคำเจ็ดม่องใบพลาพอให้เจังไหนได้กลางกลางเหนือสีมองกลางคำเจ็ดม่องไว้จังไหนวันละสองปาะสองเปอกอยู่ที่ไรก็อัมตุขะนะอยู่ที่ไรก็อัมตุขะอยู่ที่ไรก็อัมตุขะลาลาเพชังก็มีนะเพะโกนเพะผี เพศตัวเพศจะมีเสียเมียวค่ะหลอดเพศกูเมียวเฮจังไรคะเนาะหลอดกัดถาพระเป็นเจ้ากังดาเจ้าสี่มองหนึ่งปอกกังคำเจ็ดมองอย่าไปลืมด้ละเฮจังไหนแด่อยู่ใดใดก็ทตุกขะค่ะหากินก็หากินไงเคยามักเคามีก็มีเคาเป็นชัตเทก็เป็นเคาเป็นขุนก็เป็นเขาขึ้นอย่างมาสูงเคามีปารามีเคามีอำนาจ

เขาอยู่ดีมีเงินเขาอยู่ดีมีเงินเขาอยู่ดีมีเงินอายุวุ่นนะสุขะปะละปฏิภาณะอาจูหลงฮาปะเป๊ะเป๊ะจงจุ๋งกูก็กูคนใช้กมขามาสรงคะอารุสันตะเป๊ะว่าเป๊ะจงใช้กมขะอารุสันตะเป๊ะว่าเป๊ะจงเต็มทนใช้กมขะอารุสันตะเป๊ะว่าเป๊ะจงเต็มทนกูก็กูเจ้าใช้กมขามาสรงคะ